ในการปฏิบัติราชการนั้น ขอให้ทำหน้าที่เพื่อหน้าที่ อย่านึกถึงบำเหน็จรางวัลหรือผลประโยชน์ให้มาก ขอให้ถือว่าการทำหน้าที่ได้สมบูรณ์ เป็นทั้งรางวัลและประโยชน์อย่างประเสริฐ จะทำให้บ้านเมืองไทยของเราอยู่เย็นเป็นสุขและมั่นคง ความเจริญของประเทศชาติเป็นความเจริญส่วนรวม ซึ่งเกิดจากผลงานหรือผลของการกระทำของคนทั้งชาติ ถือได้ว่าทุกคนแบ่งหน้าที่กันทำประโยชน์ให้แก่ชาติ ตามความถนัดและความสามารถ และเกื้อกูลกันและกัน ไม่มีผู้ใดจะอยู่ได้ และทำงานให้แก่ประเทศชาติได้โดยลำพังตนเอง พระบรมราโชวาทในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ในปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 สำนักงานสรรพากรพื้นที่นครปฐม 2 ได้รับจัดสรรประมาณการรายได้เป็นจำนวนเงิน 8,178.915 ล้านบาท โดยแบ่งเป็นกรมสรรพากรจัดเก็บ 7,791.360 ล้านบาท และหน่วยงานอื่นจัดเก็บแทนอีกจำนวน 387.555 ล้านบาท ซึ่งได้รับประมาณการในสัดส่วนที่สูงเป็นอันดับที่ 2 คิดเป็นร้อยละ 18.59 ของประมาณการรวมของสำนักงานสรรพากรภาค 6 สำนักงานสรรพากรพื้นที่นครปฐม 2 จึงเป็นหน่วยปฏิบัติที่สำคัญ และมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนการพัฒนาชาติ ให้เจริญทัดเทียมกับอารยประเทศ ซึ่งสำนักงานสรรพากรพื้นที่นครปฐม 2 มีบทบาทความรับผิดชอบ ดูแลผู้ประกอบการในเขตพื้นที่อำเภอสามพราน และอำเภอพุทธมณฑล ซึ่งมีผู้ประกอบการในการกำกับดูแลจำนวนทั้งสิ้น 27,799 ราย เป็นนิติบุคคลจำนวน 9,482 ราย บุคคลธรรมดาจำนวน 18,165 ราย และคณะบุคคลอีกจำนวน 152 ราย คณะผู้บริหารและบุคลากร จึงได้มีการวางแผนควบคุมการปฏิบัติงาน และการกำกับดูแลผู้ประกอบการในท้องที่ เพื่อให้การจัดเก็บภาษี และการดำเนินงานตามภารกิจที่เกี่ยวข้อง เป็นไปตามเป้าหมายของกรมสรรพากร โดยยึดหลักกลยุทธ์ 6P Plus at ภาค 6 และมีแผนงานสนับสนุนดังนี้ P ที่ 1 Power of Taxation เพิ่มประสิทธิภาพการจัดเก็บภาษีให้ได้ตามประมาณการอย่างยั่งยืน และพัฒนาปรับปรุงกระบวนงานที่มุ่งเน้นประสิทธิภาพในการจัดเก็บ สำนักงานสรรพากรพื้นที่นครปฐม 2 ได้ดำเนินการตามโครงการสนับสนุนด้านการจัดเก็บภาษีอากร จากสำนักงานสรรพากรภาค 6 ซึ่งช่วยให้ผลการจัดเก็บได้เม็ดเงินภาษี เช่น โครงการ Radar Filing โครงการ RD เชิญพบ โครงการ Smart Branch Office โครงการปฏิบัติการตามแผนมก.ทำได้ให้เลยซีซั่น 3 โครงการ P-Warning 50 นอกจากนี้ยังมีโครงการที่สำนักงานสรรพากรพื้นที่นครปฐม 2 ได้จัดทำขึ้น ได้แก่ โครงการวิเคราะห์จัดเก็บภาษีอากรจากการทำนิติกรรมที่ดินและค้าอสังหาริมทรัพย์ กรณีไถ่ถอนขายฝาก จดจำนอง และการเช่าอสังหาริมทรัพย์ โครงการควบคุมและติดตามการจัดเก็บภาษีจากผู้ประกอบการรายใหญ่ 200 ราย ในการกำกับดูแลของสำนักงานสรรพากรพื้นที่นครปฐม 2 โครงการคัดเลือกรายผู้เสียภาษีอากรเพื่อแนะนำและตรวจสอบภาษี P ที่ 2 Providing Service มุ่งพัฒนาการให้บริการผู้เสียภาษีให้ได้รับความสะดวกและพึงพอใจมากขึ้น ตลอดจนเสริมสร้างความรู้ทางภาษีอากร เพื่อให้เกิดความสมัครใจในการเสียภาษี สำนักงานสรรพากรพื้นที่นครปฐม 2 ได้จัดโครงการประชาสัมพันธ์การยื่นแบบภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ภงด 9091 ผ่านทางอิเล็กทรอนิกส์ประจำปีภาษี 2566 เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้เสียภาษี ณ ศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษกและมหาวิทยาลัยมหิดล และโครงการบริการด้วยใจ กลับไปด้วยรอยยิ้ม เป็นการจัดกิจกรรมให้บริการยื่นแบบ และแนะนำเกี่ยวกับการยื่นแบบแสดงรายการภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ณ บริเวณชั้น 1 สำนักงานสรรพากรพื้นที่นครปฐม 2 และมอบของที่ระลึกสำหรับผู้ที่มีภาษีชำระ 10 รายแรก P ที่ 3 Process พัฒนาระบบงานและกำหนดแนวทางเทคโนโลยี เพื่อมุ่งปรับปรุงการให้บริการ การจัดเก็บภาษี และลดกระบวนงานที่ไม่จำเป็น สำนักงานสรรพากรพื้นที่นครปฐม 2 ได้ปรับปรุงแดชบอร์ดเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดเก็บภาษี ต่อเนื่องจากปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 ประกอบด้วย แดชบอร์ดที่ 1 แสดงผลการจัดเก็บภาษีในภาพรวมของสำนักงานสรรพากรพื้นที่นครปฐม 2 ซึ่งแสดงการจัดเก็บภาษีอากร เปรียบเทียบกับประมาณการ สามารถเรียกดูเป็นรายเดือน หรือสะสมตามช่วงเวลาที่ต้องการ และแยกเป็นรายประเภทภาษีได้ แดชบอร์ดที่ 2 แสดงรายใหญ่ 200 รายแรก เปรียบเทียบการชำระภาษีของแต่ละรายในช่วงระยะเวลาเดียวกันกับปีก่อน สามารถเรียกดูรายในแต่ละทีมกำกับดูแลได้ แดชบอร์ดที่ 3 แสดงผลจัดเก็บภาษีอากรตามประเภทกิจการ โดยเปรียบเทียบผลการจัดเก็บในช่วงระยะเวลาเดียวกันกับปีก่อน สรุปจำนวนราย และแสดงรายชื่อผู้ประกอบการในแต่ละประเภทกิจการ แดชบอร์ดที่ 4 แสดงผลจัดเก็บภาษีอากรจากการตรวจสอบตามทีมกำกับดูแล โดยแสดงผลการดำเนินงานของรายที่ถูกตรวจสอบในปีงบประมาณ แยกเป็นรายทีม ว่าสามารถจัดเก็บภาษีได้เม็ดเงินจำนวนเท่าใด รวมถึงภาษีที่ประเมิน ภาษีที่คืนลดลง และลดผลขาดทุน แดชบอร์ดที่ 5 รายงานร้านอาหารและคาเฟ่ แสดงข้อมูลชื่อร้านอาหาร ชื่อผู้ประกอบการ และรายละเอียดการชำระภาษี แดชบอร์ดที่ 6 แสดงผลการดำเนินงาน 8 โครงการของสำนักงานสรรพากรภาค 6 เพื่อติดตามผลการดำเนินงานในแต่ละโครงการตามที่ได้รับข้อมูลสนับสนุนและค่าเป้าหมายของโครงการ นอกจากนี้ยังได้ใช้เทคนิคการประมวลผลข้อมูลด้วย AI ที่ได้รับจากโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ หลักสูตรการใช้ AI เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพภารกิจแผนงานของสำนักงานสรรพากรภาค 6 โดยเฉพาะข้อมูลร้านอาหารและคาเฟ่เพื่อเป็นข้อมูลสนับสนุนการสำรวจผู้ประกอบการรายใหม่ของสำนักงานสรรพากรพื้นที่สาขา P ที่ 4 Protection เสริมสร้างการทำงานให้มีความโปร่งใส ตรวจสอบได้ และป้องปรามการหลีกเลี่ยงภาษี เพื่อมุ่งสู่การเป็นองค์กรคุณธรรม สำนักงานสรรพากรพื้นที่นครปฐม 2 ได้มีโครงการควบคุมการปฏิบัติงานรับชำระภาษีอากร เพื่อควบคุมข้อผิดพลาดในการรับชำระภาษีอากร ลดจำนวนการขออนุมัติยกเลิกการปิดระบบ TCL ของสำนักงานสรรพากรพื้นที่สาขา ดำเนินการประชาสัมพันธ์โครงการ ชี้ช่องร้องเรียน ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของสำนักงานสรรพากรภาค 6 โดยติดป้ายประชาสัมพันธ์ที่กระดานแจ้งข่าวสารของสำนักงานสรรพากรพื้นที่นครปฐม 2 และสำนักงานสรรพากรพื้นที่สาขาในสังกัดทุกแห่ง รวมถึงประชาสัมพันธ์ไปยังหน่วยงานราชการอื่นในท้องที่ด้วย และสำนักงานสรรพากรพื้นที่นครปฐม 2 ยังได้เปิดช่องทางให้แสดงความคิดเห็นต่อการให้บริการของเจ้าหน้าที่สำนักงานสรรพากรพื้นที่สาขาเป็นรายบุคคลอีกด้วย P ที่ 5 People เสริมสร้างและพัฒนาบุคลากรให้มีคุณภาพและทำงานอย่างมีความสุข สำนักงานสรรพากรพื้นที่นครปฐม 2 ได้ดำเนินการโครงการพัฒนาความรู้สู่เป้าหมายลดปริมาณงาน โดยประชาสัมพันธ์ให้บุคลากรทุกระดับเข้ารับการพัฒนาความรู้ตามโครงการฝึกอบรม หลักสูตร The Star at ภาค 6 เพื่อมุ่งนำความรู้มาเพิ่มทักษะและเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงาน นอกจากนี้ยังได้ดำเนินการจัดกิจกรรมจิตอาสา Big Cleaning Day เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ โดยจัดกิจกรรมทำความสะอาดพื้นที่รอบบริเวณสำนักงาน และจัดกิจกรรมจิตอาสาบริจาคโลหิต เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี 3 มิถุนายน พ.ศ. 2567 ณ โรงพยาบาลสามพราน P ที่ 6 Place พัฒนาองค์การให้เป็น Smart Office และมีสภาพแวดล้อมตลอดจนสิ่งอำนวยความสะดวก พร้อมต่อการปฏิบัติงานอย่างมีคุณภาพ สำนักงานสรรพากรพื้นที่นครปฐม 2 ได้รับเงินสนับสนุนภายใต้โครงการสร้างอยู่สุข ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 ของสำนักงานสรรพากรภาค 6 เพื่อปรับปรุงห้องประชุมชั้น 4 สำนักงานสรรพากรพื้นที่นครปฐม 2 และจัดซื้อเครื่องปรับอากาศใหม่ เพื่อทดแทนเครื่องเดิมที่ไม่สามารถใช้งานได้จำนวน 4 เครื่อง รวมมูลค่าทั้งสิ้นกว่า 530,000 บาท และยังได้รับเงินสนับสนุนเพื่อปรับปรุงอาคารชุดพักอาศัยข้าราชการกรมสรรพากรของสำนักงานสรรพากรพื้นที่นครปฐม 2 ภายใต้โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตของบุคลากรในสังกัดกระทรวงการคลัง ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 โดยซ่อมแซมปิดจั่วหลังคาและเปลี่ยนฝ้าเพดานชั้น 4 ใหม่ทั้งหมด เป็นจำนวนเงินกว่า 390,000 บาท ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างดำเนินการปรับปรุง จากผลการปฏิบัติงานที่ผ่านมาในระยะเวลา 8 เดือน สำนักงานสรรพากรพื้นที่นครปฐม 2 สามารถจัดเก็บภาษีได้จำนวนทั้งสิ้น 4,512.745 ล้านบาท สูงกว่าปีก่อน 302.904 ล้านบาท และสูงกว่าประมาณการ 70.994 ล้านบาท โดยกิจการที่มีผลจัดเก็บภาษีอากรสูงสุด 5 อันดับแรก ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 ได้แก่ อันดับที่ 1 การศึกษา คิดเป็นร้อยละ 16.97 อันดับที่ 2 การขายส่ง ยกเว้นยานยนต์และจักรยานยนต์ คิดเป็นร้อยละ 11.89 อันดับที่ 3 การผลิตผลิตภัณฑ์ยางและพลาสติก คิดเป็นร้อยละ 7.97 อันดับที่ 4 การผลิตผลิตภัณฑ์อาหาร คิดเป็นร้อยละ 7.16 และอันดับที่ 5 การผลิตเคมีภัณฑ์และผลิตภัณฑ์เคมี คิดเป็นร้อยละ 5.91 สำหรับผลการปฏิบัติราชการประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 สำนักงานสรรพากรพื้นที่นครปฐม 2 สามารถดำเนินการได้ตามตัวชี้วัด ภายใต้กรอบระยะเวลาของแผนงานแต่ละโครงการ และมีผลการสำรวจความพึงพอใจของผู้เสียภาษีและประชาชนที่มีต่อกรมสรรพากรของสำนักงานสรรพากรพื้นที่สาขาอยู่ในระดับมากที่สุด แต่อย่างไรก็ตาม ปัจจุบันสำนักงานสรรพากรพื้นที่นครปฐม 2 ยังมีอัตรากำลังว่างจำนวน 11 ตำแหน่ง จากอัตรากำลังตามโครงสร้างจำนวน 120 ตำแหน่ง โดยเป็นนักวิชาการสรรพากรจำนวน 1 ตำแหน่ง นักตรวจสอบภาษีจำนวน 6 ตำแหน่ง และเจ้าพนักงานสรรพากรจำนวน 4 ตำแหน่ง คณะผู้บริหารจึงต้องมีการติดตามผลการปฏิบัติงานในแต่ละด้านอย่างใกล้ชิด เพื่อให้ข้าราชการสามารถขับเคลื่อนองค์กรไปสู่เป้าหมายของกรมสรรพากรได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในการนี้คณะผู้บริหารและบุคลากรของสำนักงานสรรพากรพื้นที่นครปฐม 2 นำโดยท่านดุษมาลี ยิ่งยง สรรพากรพื้นที่นครปฐม 2 ขอต้อนรับท่านภานุวัฒน์ เหลืองวิไล สรรพากรภาค 6 และคณะผู้ตรวจราชการทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง